ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดป่าเมืองเหนืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มากราบขอพรปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างที่คิดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาด ข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาขอพรเนาะค่ะ มื้อนี้บ่ได้ลงเรือเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะมื้อนี้มาอยู่เทิงวัดเนาะค่ะมื้อนั้นมาฝนตกค่ำค่ะพี่น้องค่ะมาวัดป่าเมืองเหนืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้แอดกสิพาไปกราบปู่ศรีสุโธเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากกราบขอพรปู่ องค์ดำหน้าทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้แอดกสิพาไป ชมรอบๆบริเวณวัดหรือว่าพี่น้องท่านใดเนาะค่ะ อยากร่วมบุญเนาะค่ะ ร่วมติดแผ่นทองโอ้แผ่นกระจกเนาะค่ะ อุโบสถที่สวยงามเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดสิไปถ่ายอุโบสถให้พี่น้องป้องปายเบิ่งเนาะค่ะว่าสวยงามส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะแล้ววิธีบูชากระจกเนาะค่ะเพื่อที่ให้สะท้อนไปถึงเบื้องบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่า เป็นแบบใดเนาะค่ะแอดพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คือชื่อวัดก็เหมือนกันแต่ก่อนเขาสิเอิ้นมา
ค่ะน้องหนูดีค่ะวันนี้เดินทางมาทำบุญเนาะลูกเนาะค่ะ
จ้า
บูชากระจกไป ใส่อุโบสถนะลูกเนาะ
จ้า
ค่ะสิได้ครอบครัวสิได้หุ่งเฮืองเรืองเหลือง
จ้าจั่งก็อยู่ดีกินดีอยู่ดีมีแรงสิ่งใดร้ายสิ่งใดชั่วๆจั่งก็บ่มี มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในครอบครัว ปรารถนาสิ่งใดก็เรื่องก็ได้พ้อสิ่งนั้นเจริญเจริญ
จ้าใส่กระจกเฮ็ดจังไดเขียนชื่อ โอ้หนูดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะหนูดีอายุยี่สิบสองปีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เกิดสองห้าสี่สามค่ะพี่น้องค่ะสองห้าสี่สามนะคะนี่ค่ะแล้ววันนี้เพิ่นก็สิไปติดเอ้ยไปตัดกระจกเป็นแผ่นๆเดี๋ยวไปติด อุโบสถแบบใดแอดสิพาพี่น้องไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะว่า วิธีติดกระจกแล้วสิส่องไปฮอดไสต่อไสเนาะค่ะพี่น้องค่ะเทวบุตรเทวดาเพิ่นก็สิได้เห็นนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าเฮาร่วมสร้างอุโบสถนำกันนะคะพี่น้องเด้อประดับประดาให้ เหลื่อมนะคะแล้วก็ให้ส่องไปฮอดไกลเด้อกระจกนี่ส่องฮอดไกลเด้อค่ะพี่น้องเฮามาไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะคะ การบูชากระจกนี่ก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะค่ะพี่น้องแผ่นละสิบบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วแต่เฮาสิ บูชาจักบาทก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเฮาไปรับชมรับฟังเนาะค่ะน้องโนดีเนาะไป
จ้า
เบิ่งอุโบสถพร้อมๆกันเนาะค่ะ
จ้า
จ้ะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะเหลื่อมระยิบระยับนี่เนาะค่ะซึ่งตอนนี้ก็ ถ้าเพิ่นหลือนั่งลานออกนี่สิงามคักค่ะพี่น้องค่ะสิงามคัก เดี๋ยวแอดสิพาไปส่องปู่พญานาคไกลๆค่ะ อืมอืมน้องโนดีสาธุพี่น้อง ค่ะนี่เพิ่น
ค่ะนั่งเลย
นี่ละแผ่นกระจกสั่งก็ได้เอามาตัด
ค่ะนี่นะคะเพิ่นก็สิ
แต่งลายเลยค่ะ
นี่ค่ะกระจกนี่นะคะพี่น้องค่ะที่เฮาบูชาไปเนาะค่ะแผ่นละสิบบาทเพิ่นก็สิมาตัดเป็นแผ่นเล็กแผ่นน้อยขออนุญาตเด้อปู่เด้อขออนุญาตบาดคำ
กระจกปูทองนะคะ
อันนี้นะคะเพิ่นก็สิมาแต่งประดับประดาเนาะค่ะนี่
แม่จ้าทายถึงเป็นภาพของที่ระลึกของคุณแม่
สะท้อน อ่ะมาเลยมาเลยขึ้นไปไปไปยืนเลยเดี๋ยวสิส่งให้ อ่ะอ่ะเห็นเด้อค่ะลูกเพิ่นจะ อ่าเป็นที่ระลึก โอเคโอเค อ๋อ อ๋อสวยสวยเดี๋ยวไปถ่ายอกกับองค์ปู่องค์ย่าทั้งหน้าเด้อลูกเด้อค่ะแล้วแม่ส่งให้ ค่ะสาธุสาธุ
นี่นะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกระจก
อืม
ที่
อืม รูปๆอยู่นั่นก็เบิ่งตัวดีฝาก เอฟ ซี นำแน่เด้อ
เออสาธุสาธุสาธุ
อืม อืม เดี๋ยวไปถ่ายกับองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเฮาทั้งหน้า
โอ้ยงามค่ะปูก็ได้
ว่าพาเบิ่งรอบๆเด้อค่ะ
อ่าท่านใด
กระจกล้วนๆเด้อพี่น้อง ท่านใดอยากทำบุญก็มาอยู่มาได้นะคะอยู่วัดป่าเมืองเหืองนะคะ
วัดป่าเมืองเฮืองเด้อค่ะพี่น้องค่ะกระจกนี่เพิ่นสิมาแต่งเป็นลายเนาะค่ะเป็นสิ้นน้อยสิ้นใหญ่
อีหลีนี่เหลื่อมทองเหลื่อมนะคะแต่ว่าอยู่ในโทรศัพท์มันคือบ่เหลื่อมเนาะ สีทองเหลื่อมงามนะคะอยู่ในโทรศัพท์บ่เหลื่อมเนาะ อืมสวยงามมากค่ะ
คือว่ามีครูเป็นผักเลี้ยงครับ
อืม อืมปู่ห่มผ้าเหลืองเพิ่นออกไปเฮ็ดธุระทางนอกลูกนี่เขาไปกราบในโบสถ์นี่ลูก เด้อเอาไปขอพรขอพรย่านี่ย่านาคี สาธุสาธุเออสนะ โอ้ย่านาคีงามคักพี่น้อง น้องดีกำลังขอพร ให้เพิ่นเอามือซี่หน้าผากพร้อมนะลูกเด้อถือหวยสามตัวตรงปู่ว่าย่าว่า การตานตาตะการตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะสาธุสาธุเด้อ ในปู่ศรีสุโธค่ะพี่น้องค่ะ แล้วแอดสิไปขอพรปู่สามตัวตรงๆฝากพ่อแม่พี่น้องก่อน เห็นนะพี่น้องก็ขออยู่นี่เด้อแอดสิไปขอทั้งๆ ให้ปู่
ขอพรย่าศรีปทุมมาต่อไปก็จะขอพรปู่ศรี
ตัวนี้บ่เอาตัวนี้ปูมันตกนะคะ
สวัสดีค่ะพรพารวยเฮ็ดหยังน้อค่ะ
โอ้แต่ว่าตัวนี้บ่ได้มันสิตกนะคะ สาธุ
ค่ะน้องหนูดีก็ได้มาขอพรปู่ศรีสุโธนะคะ
อืม
ค่ะหนูดีเดินทำบุญไหว้ปู่ย่าค่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ทำบุญโดยเฉพาะนะคะพี่น้องค่ะ ขอตัวดีตัวเด็ดฝากตอน
ค่ะเราสิพาเขาไปชมเมืองข้างในนะคะ
ค่ะไปกราบขอพรนะคะมาเด้อพ่อตาขอพรนะคะ
ค่ะขอพรนำกัน
หืม
ตีเลยครอบแป้งเลยค่ะ
สามเที่ยนั่นน่ะเห็นบ่ตะตุ่มเพิ่นนั่นเออนั่นน่ะทำบ่น้ำลงน่ะเออ สาธุสาธุ
สาธุ
อืมอืม
เสียงดังก้อง
กลางวัน
อืมมาไปไล่กระจกเลยนะคะพี่น้อง
ลายงามงามพี่น้อง
แต่ของคือบ่เหลือมเนาะ
กล้อง
คือเป็นแท่งกระจกเหลือมงามเลยเด้อค่ะพี่น้องคะ
โอ้โอ้โอ้ไกลไกลไกลไง
ลายก็สวยงาม
เอ้า
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะกระจกที่
เฮาบูชา
ตั้งกล้องไทยให้เบิ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกระจกข้างหลังเนาะ
มื้อนี้แม่เพิ่นมาพามากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่าจ้า จ้า
ได้ไหม
อืมเบิ่งประตูโค้ง
บ้านป่าเมืองเหนือ
บ้านป่าเมืองเหนือง
เมืองหง
การจ้าจ้าพ่อจ้า
บ้านป่าเมืองเหือง
อ๋อประตูเขาก็สวย
ค่ะประตูเขาด้วยเนี่ยพี่น้องค่ะ
มาแล้วจ้ามาเพิ่นมาแล้วจ้า จ้า
เข้าไปข้างในค่ะ
ขอพรน้ำกันเด้อพี่น้อง โอ้เย็นใจจ่อย
ว้าเขามาข้างในอยู่นี่
เย็นเลยค่ะพี่น้องค่ะ
พี่น้องเบิ่งหน้าต่าง สีทองอร่าม
อืม เจ้า ครูหลวงพ่อ
ข้างในนี่เพิ่นสิบ่ติดกระจกคือกันเด้หรือว่าจั่งใด เนาะถ้าติดกระจก
เนี่ยคู่ขี่หอมมาสั่นค่ะพี่น้องเพิ่นซื้อเพิ่นเด้อค่ะ โอ้สาธุเด้อปู่เด้อ
ขอพรนำกันนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังพุทธังพุทธังสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อปู่ลูกหลานมากราบขอพร บ่ว่าสิคิด สิทำการงาน สิ่งใดๆก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อให้เงินไหลนองให้ทองไหลล้นสาธุสาธุ แม่ครูขี้หอมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ โอ้อยากรู้ประวัติเพิ่นเนาะค่ะบ่มีผู้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องลองเสิร์ช เสิร์ชเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บริษัทเป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะค่ะบำรุงตู้บริจาค
มาทำบุญค่ะวันนี้วันพระค่ะ
ค่ะมื้อนี้วันพระเด้อพี่น้องค่ะ พาน้องเพิ่นมาหาทำบุญ
อยู่ที่วัดป่าเมืองเหืองค่ะพี่น้อง พี่น้องท่านได้รู้ประวัติ
พี่น้องเอ้ยแต่บานประตูกับบานประตูปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมางามค่ะ ไหนลูก เห็นเป็นตัวใดบ่น้อ
บ่ได้เห็น
ฮะ
งามหลายเห็นงาม
งาม
เห็นพ่อปู่แม่ย่าเห็นงาม
อ๋อนั่นๆเอาหัวใส่เอาหัวใส่ ใส่ในมือเพิ่นเออสาธุสาธุ
หลวงปู่ศรี ทำหาบุญปู่ก็เลยทำบุญค่ะพี่น้องค่ะ
งามอีหลีพี่น้อง อืม
งามเนาะ
สวยงามมากเลยปู่ค่ะ
อืม
ปู่สวยงามมากเลยค่ะ
ทางนี้ปู ทางนั้นยา
อืม
ค่ะทางนี้จะเป็นหญ้าค่ะ
โอ้งามงามงามเลยบ่รู้สิถ่ายรูปเอาวางเลย
ได้มา เป็นบุญตาพี่น้อง เป็นบุญตาที่ได้มาค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
เหลืองอร่ามงามตา
ค่ะ
ฝากถึง เอฟ ซี เนาะค่ะที่ปูซ่ากระจกเนาะค่ะเนาะ ค่ะอยากมีส่วนร่วมเนาะค่ะ อยากมีส่วนร่วมในอุโบสถนี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะกระจกก็แผ่นละสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะบ่ได้แพงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กระจกแผ่นละสิบบาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อเฮามาร่วมประดับประดาเนาะค่ะ
โอ้แม่มาเบิ่งบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นคืออันนี้เลย
อืม
คือจังโบสถ์เลยนะแม่
อืม งามงามค่ะพี่น้องกระจกแต่ละบาน
รูปโบสถ์ รูปโบสถ์ที่เราอยู่เลย
อืมอืมจะสวยสวยสวย สาธุโอ้ แต่ละแผ่นนี่หนามากๆค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นไพ่อืม อืม โอ้จำลองเนาะสร้างกับฝีมือคักแน่ค่ะพี่น้อง ค่ะจำลองมาจากโบสถ์ อุโบสถนี่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะซึ่งก็ยังขาดกระจกอีกหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะแผ่นละสิบบาทเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้ามา บริจาคหรือว่าทำบุญได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
เอามาเบิ่งทาง
ค่ะนั่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวนแสงธรรมเนาะค่ะบ้านป่าเมืองเหนืองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ยวัดป่าเมืองเหนือง มั่วแล้วแต่ค่ะพี่น้องค่ะ เอาแอดสิซ่องมาแต่ไกลๆเด้อ ค่ะจังหวัดบึงกาฬนะคะพี่น้องค่ะอยู่ชัยพรนะคะพี่น้อง อยู่ชัยพร นะคะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ น้องเพิ่นไป ทำพุ่มเนาะค่ะ ก็สิได้ หกห้าศูนย์สี่หกเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะน้องเพิ่นไปทำพุ่มเนาะค่ะได้หกห้าศูนย์สี่หกเนาะค่ะถ้ามักกะจัดถ้าคัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอไปพ่อแม่พี่น้องพิจารณาถ้ามักถ้าชอบก็ลองหยิบลอตเตอรี่ไว้ลุ้นเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ เพื่อมีโชคมีหมานเนาะค่ะพี่น้องก็ลองหยิบเบิ่งเนาะค่ะถ้าเพิ่นใจดีเพิ่นอาจสิแบ่งรางวัลที่หนึ่งให้เฮาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะให้มีแต่ความเฮงความปังความรวยเนาะค่ะเฮงเฮงปังปัง แล้วก็รวยค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ